สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับ Natthan x2 อีกแล้วนะฮะ สำหรับเมื่อวานที่ผม cast เกมไปนะฮะก็สนุกและมันดีเหมือนกันนะฮะ ด่านนี้ก็ มาเล่น อีกเกมหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่เกมเมื่อวานที่เราเล่นเลยนะไม่ใช่แม้แต่นิดเดียว เลย นะครับ เป็นเกมแนวสมจริงครับผม เป็นลูกกระสุนละ เรียบร้อยครับผม เจ็บครับ ไปครับผม เจ็บแล้วครับ ตายครับผม easy ครับ อันนี้มันคล้ายๆกาชาปองนะฮะ ให้สุ่มเอานะฮะ ได้เงินนะตอนนี้เรามีตังอยู่ 43,000 บาท กว่านะครับ เป็นจำนวนเงินที่เยอะมาก มากๆโอเค เรา มันยังมีหลายด่านเลยนะฮะที่ผมยัง ทำคะแนนได้ไม่ดีพอสมควรเลยนะครับ นะ โอเค เรียบร้อยครับ สวยครับ เกมนี้มันก็ง่ายๆนะครับอันนี้มันบังคับเดินไม่ได้เนาะ อะไรวะ ตายครับผม เรียบร้อยครับ ดู การ ถึงว่าตายเลยนะครับท่านผู้ชม3 ดาวจากที่แค่1 ดาวแต่ตอนนี้3 ดาวเลยนะครับ นี่ สุดยอดเลย ได้เงินอีกนะฮะ ประมาณ1,000 กว่าเลย โคตรเยอะ เกมนี้ผมเล่นมาประมาณวันหนึ่งแล้วแหละ ผมเพิ่งโหลดเมื่อวานนะครับ เสร็จครับผม ตอนนี้ผมเหลือไฟฟ้าแค่2เองนะครับ คือถ้าเรามีไฟฟ้าเนี่ยเราก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเราไม่มีก็คือจบ คือเล่นไม่ได้เลยนะครับ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับนะ อันนี้ประมาณ15วิก็จะได้3สายฟ้าแล้วนะครับ ผมขอมาเล่นสักตาหนึ่ง อีกสักตาหนึ่งอะทุกคน ผมจะแก้ตรง2ดาวนั่นแหละ ทำไม เรียบร้อย อันนี้เป็นด่านที่ผมยังไม่ได้3แต้มเลยนะ ไม่เคยได้3แต้มเลย เพราะอะไรผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมผมถึงยังไม่ได้3ดาวสักที ตายครับ สักรอบมาอีกรอบ ด่านนี้ถึงบอกไงผมไม่เคยได้3ดาวเลยนะ เรียบร้อยครับ ตายครับ ตายครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จครับ แค่ดาวเดียว โอเค ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ผมอาจจะเล่นเรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย